ทุกคนอะไรอะไรมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวโอ้ย แต่ละอย่างนี่ เดี๋ยวปรับไลท์เป็นไลท์แนวตั้งก่อน เดี๋ยวข้างหน้าเป็นไลท์แนว โอ้ทุกคนเราว่าแล้วทำไมเน็ตมันค้างเยอะ ไลท์มันเป็นแนวตั้งยังวะ Hello what's up Hello what's up ไลท์มันเป็นแนวตั้งยังไง โอเคไลท์ยังไม่แนวตั้ง มันต้องหลุดถึงขั้นไหนวะถึงจะแนวตั้ง ทุกคนฮะไลท์แม่งไม่ เฮ้ยงงแล้วเนี่ยทำไมไลท์มันไม่เป็นแนวตั้ง เออเดี๋ยวเรานั่นนานๆก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราปรับไลท์เป็นแนวตั้งให้ โอเค ทุกคนไลท์แนวตั้งยัง อ้าวไลท์ยังไม่แนวตั้งแฮะ อ้าว what the hell ทำไมตอนเราไม่อยากให้มันเป็นแนวตั้งมันเป็นแนวตั้ง พอเราอยากให้มันเป็นแนวตั้งมันไม่เป็นแนวตั้ง มันเป็นอะไรวะทุกคน ทุกคนนะเราเริ่มเมากับเกมนี้แล้วอะเรา จนปัญญาจริงๆ I am so จนปัญญา โอ้ยไวโอเลต เมาอะ โอ้ย ฮัลโหล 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 FC วิกเตอร์อยู่ไหน ไม่รู้เว้ย สวัสดีครับ อิดฮวุฒพุทธ2 JW เทป โอ้โห ชื่ออ่านออกซะด้วย โอ้ยทำไม ดีพี่ชาย สวัสดี ทองสูวพวงศ์มาสูมาลี โอ้ย เท่ซะเหลือเกิน เฮ้ย แต่ละอย่างนี่ทุกคน พอเราอยากให้มันเป็นแนวตั้งมันไม่เป็นแนวตั้งอะชื่อช่อง โอ้ย แต่ละอย่างนี่ โอ้ยเอวิกเตอร์เนี่ยชื่อแม่งแบบ คูไมมัมอีคินดาวเลย โอ้ย แป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวเราปรับไลท์ให้เป็นแนวตั้งแป๊บเดี๋ยว แป๊บนะ ตั้งแต่เริ่มเราไม่ได้ปรับให้มันเป็นแนวตั้งอะดิ แท็กประเภทเกม คุณภาพ ตำแหน่งไฟล์ที่มาใหม่ ภาพไดนามิก ข้อความไดนามิก ลอยน้ำ overlay แชทโพส เอาปืนยิง สิงโต ฮ่าฮ่าฮ่าสิงเสียงอยู่ไหนวะ กูงงจริงๆ มันจะปรับไลฟ์เป็นแนวตั้งยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 รอก่อนทุกคน เก เดี๋ยวเราปรับไลฟ์เป็นแนวตั้งให้ เดี๋ยวปรับให้ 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 เดี๋ยวปรับให้เลย เปิดปิดแบบนี้ ทำไมมันยังไม่เป็นวะ ทุกถามหน่อย เฮ้ย ทุกคนน่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งทุกคน กรวม เล่นเกมฟิตหน่อยครับ แป๊บหนึ่ง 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 เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ปรับไลฟ์เป็นแนวตั้งไงวะ ชื่อช่อง ควม โอ้ย มันปรับยังไงอะ เฮ้ย ทำไมตอนนั้นเราทำได้ แต่ตอนนี้เราทำ สัตว์หลุด ใครจะอยู่ก็อยู่ แต่ผมไปละ เฮ้ย เล่น เดี๋ยวรอแป๊บนะทุกคน